ครับเราก็มาดูตัวตัวนี้เป็นมอเตอร์ขนาด สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สองพันห้าร้อย วัตต์ เป็น สองพันห้าร้อย วัตต์ที่มีกำลังสูงนะครับตัวนี้กินกระแสสูงด้วยนะครับแล้วก็โวลต์อยู่ที่หกสิบโวลต์นะครับ ให้ดูชัดๆใกล้ๆเลยนะครับ หนักหนักมากนะครับ ตัวนี้พันสิบสองขดนะครับหนึ่งสองสาม สี่ นะครับแล้วก็ตัวนี้มาเข้าตัวนี้ ตัวนี้มาเข้าตัวนี้ตัวนี้ไปเข้าตัวนี้ตัวนี้ไปเข้าตัวนี้ตัวนี้ไปเข้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสามชุดนะครับแล้วก็สลับกันไปนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ขนาด สองพันห้าร้อย วัตต์ หกสิบ โวลต์นะครับ สองพันห้าร้อย วัตต์ หกสิบ โวลต์ ด้านนี้ก็ใส่ มัด แบบนี้นะครับ ปืนจะอยู่ด้านใน เรากำลังประกอบนะครับตัวนี้ ทำความสะอาด ก็เดี๋ยวประกอบเลยนะครับ ฝา ที่จะใส่นะครับจะเป็นฝาพิเศษ มันจะต้องใส่ไอ้ตัว แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กหมุนแม่เหล็กทิศทางนะครับตัวนี้ แม่เหล็กกำหนดทิศของ ของมอเตอร์แล้วก็ จะมีตัวรับทิศของมอเตอร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ จับสัญญาณสามจุด นะครับ เดี๋ยวเรา ใส่ฝานี้ฝาอยู่ด้านบนนะครับ ใส่ยาก มันแข็งเนื่องจากว่าแม่เหล็กมันมีแรงดูดสูงมากนะครับ แม่เหล็กก็คือด้านนี้ มันคือเรียกว่า แข็งมากนะครับแม่เหล็กสมาเรียมนะครับสามแถว ด้านในนะครับ ดึงไม่มานะครับ ดันไม่ไป ดันไม่ไปเลย เหล็กในนี้แข็งมากแม่เหล็ก หมดสิทธิ์ ดึง จะถอดจะใส่นะครับตัวนี้ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับใช้สามขา ดูดนะครับ สามขาเนี่ยดึงแม่เหล็ก แล้วก็ต้องอยู่ในโครงใช้ ใช้โครงดึงเพราะว่าถ้ามันพลาดนะครับมันก็จะแกว่งกระแทกลวดขาด นี่เราจะให้ดู เวลาเราจะย้ายหรือว่าเราจะเปลี่ยนตำแหน่งของแม่เหล็กให้ไปดูดไปติดอีกข้างหนึ่งนะครับมันแข็งมาก นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ขนาด ตัว ซี ยังดึงมาไม่ไหวเนี่ย แข็ง ไม่ได้ขยับเลย ถ้ามือเข้าไปก็คือแบนอะแหลก นะครับ ตัวนี้เสร็จเราก็ต้องใส่ฝา ฝาบน โอ้มันไม่ใช่ฝานะครับมันเป็นแท่นเลยตัวนี้ นะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้กันลุนเนี่ยตัวกันลุน แต่จริงๆมันกันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าแม่เหล็กมันดูดอยู่ มันจะกันได้ยังไงกันลุน นั่นไม่ไหวนะครับ หนักจริงๆนะครับ ใส่น็อตดึงขันเข้าไปเลย ในตำแหน่ง นั้นๆสามจุด หัวน็อตสามตัวนี่ก็ จะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ อืม มันคือมันมันอยู่ในตำแหน่งของมันแล้วมันก็ต้องไหวอะ อยู่ในตำแหน่งแล้วมันก็ต้องดึง มันดึงมาก็คือดึงให้ตัวแม่เหล็กมาอยู่ตรงกลางนะครับ คือของเขากลึงมาได้ศูนย์อยู่ตรงกลางอยู่แล้ว เราก็แค่ขันมาให้อยู่ตรงกลาง มันก็จะมาตรงกลางเองโดย ตัวปลอกลูกปืนนะครับ เป็นตัวดึง นะครับก็มาด้วย การยึดน็อต หมุนได้แล้ว ปกติจะหมุนไม่ได้ แต่ตอนนี้หมุนได้เพราะว่า น็อตมันดึงมา อืม ได้ละสามตัว ที่เราต้องขันแค่สามตัวเพราะว่าเราจะได้รู้ตำแหน่ง จะได้ไม่มากเกินไปถ้างัดมากอลูมิเนียมตัวนี้ก็จะแตก นะครับ เราก็จะปิดแค่ ข้อมือ อ่อนจะอยู่ที่มือนะครับ เราก็ใส่สามตัว ใส่สามตัวตามไป สุดๆเลย นี่ขนาดตัวสองร้อย สองพันห้าร้อยวัตต์นะครับ ถ้าเป็น สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย หรือ หกเจ็ดพันวัตต์ หมื่นวัตต์ไม่ต้องพูดถึง นะครับตรงนั้นต้องใช้เครื่อง ต้องใช้แท่นยก เพราะว่าน้ำหนักเยอะมากนะครับเห็นตัวเล็กๆนะครับน้ำหนักเยอะ หรือถ้าเป็นตัวเล็กแล้วถ้าเป็นของรถยนต์ด้วยแล้วก็จะต้อง อ่าไม่มีครีบนะครับไม่มีครีบระบายความร้อน แต่จะใช้ รูน้ำแทนนะครับการระบายความร้อนด้วยน้ำ น้ำจะวิ่งอยู่ตามเส้นตามตาม ตาม โครงมอเตอร์นะครับ จบ นะครับตรงนี้ก็จบไทยเพียงเท่านี้สำหรับการ ใส่ นี่ครับอันนี้หมุนเอามือหมุนหมุนได้นะครับแต่ถ้าจับสายช็อตปุ๊บหมดสิทธิ์เลยนะครับ แข็งมากหมุนไม่เดินแล้ว เดี๋ยวลองใช้คีมล็อกดูนะครับเราเอา ตัวลวดมาพันให้ดู นี่นะครับลวด ลวดแผ่นปริ้นเล็กๆ เห็นครับ เห็นนะ เดี๋ยวมัน ดูอีกทีนึง ดูที่ลวดนะครับ ดูที่ปลายสาย หมุนให้ขาดไปเลยไหม กระแสสูงมาก นะครับ ไม่ขาด โหแต่สายร้อนไม่ได้แล้ว จับไม่ได้มือพองนะครับเราก็ เทสให้ดูนะครับว่ากำลังเขา สูงจริงๆโอ้ พอ เดี๋ยวเผาเสีย นี่นะครับการคิดนอกกรอบก็คือแบบนี้ เราก็ test ให้เห็นเห็นเลย test เห็นเห็น test เล่นเล่น test เห็นเห็น test จริงๆจังๆนะครับ ปกตินะครับ ปกติแล้วเราก็มาใส่ตัว ตัวนี้นะครับ ตำแหน่งของ ตัวที่ mark ไว้ นะครับ มันจะมีตำแหน่งอยู่นะครับ แล้วก็อัดตัวนี้ลงไปเลย อันนี้เราถอดออกมาเพื่อ test นะครับเพื่อเช็คเช็คลวดเช็ค สายไฟเช็คตำแหน่งภายใน อืม เอาละครับแน่นดี นี่คือตำแหน่งอาซิมุตของ ตัว ลวด นะครับ ตรงละ หลังจากที่ใส่แม่เหล็กเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูใส่เซ็นเซอร์ ตัวนี้นะครับชุดเซ็นเซอร์สามขานะครับจะมี มีเซ็นเซอร์อยู่สามจุดนะครับจับตำแหน่งนะครับ จับตำแหน่งอาซิมุตของตัวแม่เหล็ก ของสัญญาณ ไฟฟ้า นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นการ จับสัญญาณจับความเร็วรอบเลยโดยตรงนะครับ จับความเร็วรอบโดยตรง ตำแหน่งนี้จะเป็นตัวหมุนทำให้การหมุนเดินหน้าช้าเดินหน้าเร็วแล้วก็ถอยหลังช้าได้ด้วยนะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วกล่องเขาจะเป็นตัวคำนวณ เดินหน้าช้าเดินหน้าเร็วถอยหลังช้า มันจะไม่ค่อยเกี่ยวกับตัวนี้แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถที่จะกำหนดได้ นะครับ เรียบร้อยสายจะอัดแน่นพอดีนะครับ สายแน่นพอดีเราก็ใส่ฝาปิด ตัวนี้ปิดไปนะครับ ตำแหน่งที่ปิด ก็คือจะปิดเพื่อให้ ไม่ให้ โดนอะไรไม่ให้โดนน้ำไม่ให้โดน หลายอย่างแต่ว่าตรงนี้มันจะมีรูนะครับ เพื่อระบายความร้อนได้บ้างนะครับ ตรงนี้เราประกอบให้ดูนะครับ มอเตอร์ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นการประกอบมอเตอร์ขนาด สองพันห้าร้อย วัตต์ รอบเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราก็จะประกอบให้เห็นว่า มัน มีชิ้นส่วนอะไรบ้าง น้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับตัวนี้ ตรงนี้จะมีน็อต น็อตมันต้องเหมือนกัน ขันล็อกไว้เลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ท่านสามารถที่จะสั่ง นำเข้าสั่งซื้อได้ที่หน้าเว็บเลยนะครับ เรียบร้อยเราก็ใส่ตัวนี้ พัดลมระบายความร้อนนะครับ พัดลมตัวนี้ จะใส่ไว้เฉยๆนะครับ ไปบิดเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวมอเตอร์เขาจะไม่หมุนแต่ว่าพัดลมหมุนก็ทำให้รูดได้เพราะพัดลมเป็นพลาสติกธรรมดานะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็จะมา ใส่ตัว controller นะครับ เอา controller มา ประกอบแล้วก็ทดลองหมุน นะครับ Controller ตัวขนาด สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สามพันห้านะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย รอบได้แค่ สามพันห้าร้อย ไม่ถึง สี่พัน นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ตัวนี้ ระหว่างที่เขากำลังทำงานเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น volume ดีกว่า เอาคันเร่งออกแล้วก็ก่อนจะใส่เราต้องเบา volume ไว้ก่อนนะครับดูขั้วไฟว่าถูกตามนั้นไหมถ้าตามปุ๊บก็ใส่ได้เลยแล้วก็เร่ง นี่นะครับ เราให้ดูการทำงานตัวนี้นะครับ เบรก นะครับ เบรกไฟฟ้านะครับเบรกเบรก control นะครับหยุด controller ให้ ให้เขาหยุดไฟไม่จ่ายไฟเข้ามอเตอร์นะครับ อืม ตัวนี้ถอยหลังนะครับ ถอยหลังก็เป็นปกติของ controller ตัวใหญ่ๆนะครับเราต้องเบาคันเร่งก่อนแล้วเร่งใหม่ นะครับจะถอย นะครับ ถอยหลังก็จะ เบานะครับไม่เร่ง ยิ่งตัวใหญ่ๆยิ่งถอยหลังอยู่แค่สองพัน อยู่แค่พันเจ็ดร้อยรอบเองนะครับ พันเจ็ดถึงสองพันนะครับถอยหลัง นะครับ ถอยหลังระหว่างที่ถอยหลังอยู่เรา เราผลักเดินหน้าไปเลยก็เหมือนกับเปลี่ยนให้เดินหน้าเราก็ต้องเบาแล้วก็เร่งใหม่ ก็ ลองดูหลายๆรอบนะครับ จะได้เข้าใจ นะครับพลังงาน ก็ต้องแรงนะครับไฟต้องพอ power ถึงจะทำงานได้ดี แอมป์กระแส มอเตอร์ก็ต้องเราก็ต้องทำงานดีนะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ แลดูว่าสายมันจะวุ่นๆหน่อยนะครับแต่ก็ เวลาเราใช้งานจริงเราก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ อย่า ปล่อยสายให้มันเกะกะนะครับเพราะว่าถ้ามันลัดวงจรขึ้นมา วงจรที่มีไฟกำลังสูงแอมป์สูงด้วยแล้วก็โวลต์สูงด้วยมันอันตรายมากนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ท่านใดที่ มีความเห็นแนะนำ อะไรต่างๆก็แนะนำไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ